อันนี้เป็นทดสอบ A สิบเอ็ด นะครับ อันนี้ ติดล็อกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวลองปลดดูว่า มันจะสามารถเข้าหน้าหลักได้ไหม โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องล้างเครื่องหรือว่าไม่จำเป็นต้องแฟลชโปรแกรมใดๆนะครับ ผมก็จะจิ้ม อี ดี แอล นะครับ เพื่อทำการเขียนไฟล์เข้าไปหนึ่งไฟล์นะครับ เป็นไฟล์ bypass พอเขียนไฟล์เสร็จนะครับ เราก็จะเปิดเครื่อง ได้เลย ใช้เวลาประมาณ สิบ วินาทีประมาณนี้นะครับ เพราะว่า ตัวไฟล์ที่ส่งเข้าไป bypass นั้นเป็นไฟล์ขนาดเล็กมากๆนะครับ จากการทดสอบนะครับก็ สามารถข้ามไปยังรุ่น เอ ยี่สิบเอส ได้นะครับ แล้วก็ A สิบเอ็ด สองรุ่นนี้ข้ามกันไปข้ามกันมา โดยใช้ไฟล์ patch patch แบบเดียวกันนะครับ ก็ใช้งานได้ทันที อย่างนี้เนี่ยก็คือรูปแบบน่าจะเหมือนกันหมดทุกรุ่นนะครับ แพทรวมกันได้ อ่า เรียบร้อย ตัวนี้ก็จะหลุดล็อกเลยนะครับ แล้วก็ โอ อี เอ็ม ก็จะเป็น on ให้เลย อืม เรียบร้อยนะครับ มันพร้อมที่จะ on เราก็แค่กด on ให้มัน แค่นี้นะครับ หลังจากนั้นก็แพท ไม่ให้มันทำการล็อกซ้ำแค่นั้นเอง นะครับ ก็ จบครับ